สายซี้นสายซี้น สายซี้นสายก้อยสายซอยจุ เบิ่งทางนี้ แซ่บของแซ่บของอีสานของบ้านเฮา จับไปนำซอยไปนำกัน นี่ กินไปนำ เห็นไหมพี่น้อง กินมื้อละเล็กมื้อละน้อย ค่อยๆกิน มันแพง มาไหมเนี่ย มากินให้พี่น้องเบิ่งแหน่ เอฟ ซี เบิ่งแหน่นี่ อันนี้เขาสิไปลวก อ่ะ
รสชาติได้บ่ เป็นตาเค็มเด้อบ่
น้อย มันบ่เค็มมันหังแซ่บโลดดอก โอ้โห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 ว้าย โอ้ย
ยับมายับมา
ดึงขากล้องขลาดขลาดไปเลย
เออ พออยากเออ แดก
อืม โอเคแล้ว ผมเป็นขมแบบ
อืม แบบ
จานมาใส่
เลือด
จานมาใส่ก้อย เตะขานั่นอีกซะ แนวกินแซ่บแนวกินง่ายคือก้อยคือซอยจุนี่ล่ะ คือว่าง่ายมันบ่ได้ไปดังไฟ เออบ่ได้เฮ็ดยาก ปาดกินปาดกินรถงัวย่างนำทางก็ปาดกิน ตัวสิเมื่อฮอดคอกก็เหลืออยู่สองขาเท่านั้นขาหลังหมดนะ ย่างปาดนำทาง โอ้เลี้ยงสปายพร้อมมันสิเด้อนี่ ก้อยเด้อพี่น้อง
อ๋อมันคือเบี้ยว
โอ้ แนวตาเขเนาะ
เนี่ยเอ้ย
แม่ กับตัวคนเดียว
ยกบ่ได้เบี้ยวหรอกตัวติดมันเบี้ยว
ไอ้ยะ
เอาไป ไอ้เสียง ขวด ลืมตัว แซ่บแซ่บพี่น้อง ก้อยบักอันนี้เพิ่นมาฟาดตั้งงูน
หอมบ่หอมบ่
เอา อย่าเฮ็ดคือมื้อวานเด้อ เอาหอมมาให้แหน่มันเอาแป้งมาให้ข่อย เตะแม่นบักห่านี่ซะเนาะซั่นดอก
มันไปเอาอีใส่
คือมุกหลาย
ยังเก็บอีใส่ มันเก็บอีใส่ อย่าบอกนะเก็บมองแม่ปลูกแม่ไม่ค่ะ ว่า โอ้ย
มันลงไปเหล่าอยู่ตารางพุ่น
กะกะล่างอยู่นะ
เสียงมองในหัวกระปุก กอบยัง กอบเด็ดผักอีตูตายเลยไหม
ฮะ
กอบไหม มือมือห่อนแน่เลยเด็ดผักอีตูตายก็หมองเลย กินกันนะ คน แต่ว่า เอาตัวนั้นมากินนะให้มันแบบ
วันนี้เจ้าภาพ
สภาพเนี่ย
เจ้าภาพใหญ่คือเจ้าภาพยักษ์ คือ
ให้ทุกอย่าง
เลขเมื่อวานนี่ครับ
ให้ได้ถืออีก มันน่าซื้อละลายไว้
ว้าถือสิบใบเนาะ
เลี้ยงตั้งสามขวด แบ่งให้แม่จักหาร้อยได้แล้ว
ทำเป็นว่าถือ ทำเป็นว่าถือสามใบ เอาไม่หมู่เวิงบาทเอาไปแลกเงินมื้อเช้านี่ งัดออกมาสิบใบ
โอ้ขี้ตัวตาไหน
โอ้ โพดโพเว้ย พูดอัน ถ้าจ่ายเงินลอตเตอรี่ก็ ยากแต่นำโทรศัพท์บัด มาเด้อพี่น้องกินก้อยกินก้อย
มามามา
โอ้ยข้าขนาด
ก็ไม่เสียแล้วใช่ เราไม่มาเนาะ สมุนไพรสมอเป็นไฟ
แซ่บแซ่บพี่น้อง หนาวหลายลมหลายเขาจนแข็ง โอ้ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ เอาไว้ซ้ำนี่นะ
มาเริ่มเลย
ยันผีบ้า